สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนสวัสดีซี่ช่างน้อยพาเพลิน สวัสดีตอนสายๆด้วยพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องด้านหน้าก็เป็นแมคโครครับพี่น้อง กำลังปรับดินถมข้างๆครับพี่น้องเอาแมคโครเข้าพื้นที่ถมถมด้านข้างๆสระว่ายน้ำครับผมเตรียมตัวจัดสวนนะครับผม ต้นไม้กำลังต้นไม้ก็เสียออกครับพี่น้องต้นไม้ก็เอาออกด้วยครับผมต้นไม้สองต้นก็คือเอาออกครับพี่น้อง เอาออก กำลังปรับดินให้เรียบร้อยครับผม ครับแต่ผมข้างๆมันเป็นมันเป็นร่องน้ำครับผม ผมให้มันระระดับเดียวกันกับปูนครับพี่น้องผมระดับเดียวกันกับปูนเลยนะครับผม แบ็คโฮเขาเข้าพื้นที่ด่วนครับผมเขาด่วนเลยเฮ็ดจากเซตจากนี้แล้วปุ๊บก็จะขึ้นเทิงพี่น้องก็จะขึ้นด้านบนด้านของคาเฟ่ครับผมจะได้ปรับระดับทั้งนั้นอีกครับผมนะครับแต่ว่าตอนนี้คือปรับระดับตรงสระว่ายน้ำก่อนครับผมนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้เอาออกให้เบิดเลยครับผมครับปรับพื้นที่ห้างย่างให้มันสะดวกสบายครับพี่น้อง รถแบคโคมามาแต่เช้าแล้วครับผมมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ มาแต่เช้าแล้ว ต้นม่วง กับต้นอันนี้ก็ออกเบิดแล้วครับผมสองต้นนี่ครับพี่น้องมันจังแบบว่าจะงามนะครับเนาะ มันจังภูมิทัศน์สวยงามแน่ครับพี่น้อง ตอนนี้สาวใบน้ำเข้ากับไปได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง นะครับ อันนี้เป็นซุ้ม ซุ้มที่ว่างไอ้ตรงกลมครับผมซุ้มด้านที่น้ำมันมันไหลลงครับพี่น้องตอนนี้ก็เทปูนเทปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเทปูนเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เทปูนเสร็จแล้วครับผม มันนี่ก็เทได้เฮ็ดงานเต็มที่แล้วเพราะว่าวันนี้ฝน สุดเที่ยวฝนตกครับพี่น้องฝนตกฝนตกแห้งนะครับ สายไฟก็จะลื้อออกในเร็วเนี่ยพี่น้องจะได้ลื้อออกคือเร็วลื้อลื้อออกด่วนเลยนะครับเพราะว่า ก็จะท่วมด้านข้างน้ำครับผมหรือสายไฟออกจะเป็นระเบียบเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ถ้ามาอัปเดตสายไฟน้ำเพื่อก่อนแล้วพี่น้อง แบ็คโฮเข้าพื้นที่แล้วนะครับเนาะ อากาศร้อนแห้งพี่น้องอากาศแบบร้อนเลย ร้อนมากนะครับร้อนมาก ปรับพื้นที่ ด้านทางยาง ด้านทางยางกับไส้เล็กใบเบิดแล้วครับพี่น้องตอนนี้กำลังสั่ง สั่งไม้ละแนงนะครับผมไม่แบบว่า แบบเดียวกันครับอยู่ทางยางหมองคาเฟ่พี่น้องนะครับ กำลังสั่งไม้อยู่นะครับตอนนี้ที่ใส่เหล็กเสร็จหมดแล้วร้อยแล้วนะครับ โอ้น้าพี่น้องน้านะ อย่างน้าเลยนะครับผม ทางยางขอบสระว่ายน้ำครับพี่น้องทางเดินขอบสระว่ายน้ำนะครับ ถือว่าคืบหน้าไปเร็วอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าหนึ่งสร้างเป็นหลายนะครับเนาะ สร้างเป็นหลายมันฝนตกเพื่อหยุดงานไปครับผมฝนตกก็ได้ไปบิวอินทางด้านคาเฟ่ครับพี่น้อง ไปบิวอินด้านทางคาเฟ่นะครับ ทางคาเฟ่ก็ใกล้เสร็จแล้วแล้วพี่น้องเพราะว่า มันมันมัน built-in เนี่ยติดไฟเนี่ยมันไฟหลายอย่างเดี๋ยวพาไปเบิ่งไฟด้านในสวยมากครับผมไฟด้านในคาเฟ่สวยมากนะครับผมมาพี่น้องปะไปดูไปชมกันครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ติดไฟแล้วนะครับผม ติดไฟใกล้เสร็จแล้วนะครับพี่น้องมาเบิ่งไฟพี่น้องนะไฟสวยมากนะครับผม
ไปแล้วผมมือไปแล้ว
สวยมากสวยมากครับผมโอ้ อลังการมากนะครับ อันนี้ก็ติดเสร็จแล้ว เหลือเหลือปรับไฟ ปรับความเรียบร้อยพี่น้องเมื่อคืนก็เปิดทดสอบไฟทั้งคืนนะครับเมื่อคืน ครับพี่น้องเมื่อคืนเปิดไฟเทียมไว้เมื่อคืนครับผมทดสอบไฟครับผมโอเคครับพี่น้อง สร้างคนทดสอบไฟเมื่อคืนโอเคอยู่แล้วครับเมื่อคืน ครับผม ตอนนี้กำลังไล่ ไล่ไล่เช็คไฟแล้วสร้างเนาะไล่เช็คไฟไล่ติดไฟ แล้วแล้วพี่น้องมาเนี่ยเหลืออีกไหม
สามนาที
ครับผม
เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่ง
อีกนิดเดียวครับผมสวยมากนะครับผม เออเดี๋ยวเขาเอิดไฟอย่าง
โอ้ยผมก็บ่ฮู้คือกัน
งามเนาะสีมันงามงามสีมัน
สีมันจะแซ่บพร้อม
สีมันจะเสียบจะสร้างมา
มันจะหวาน
ดิผมละว่าสีคือกัน ไฟไก่หูหวานเนี่ย
ไม่อันจะหรอกถ้าเปิดออกแล้วคืองามเนาะแม่นเนาะ
ยัง
แล้วลูก
งาม
โอ้ย มันจี้จี้มันยังไงมันบ่เราปล่อยปลูกปล่อย
วายอยากก่อนก่อนไป
ตลาดเลยจี แล้วพี่น้องแล้วพอแล้วไฟปุ๊บก็จะทำความสะอาดถูพื้นถูหยังเอาโต๊ะขึ้นมาพี่น้องมานี่ ใกล้จะเสร็จหมดแล้วครับผมแมน ประมาณนี้คิดว่าจะขึ้นลงมาอยู่ อากาศร้อนแห้งครับผมอากาศร้อนแห้งนะครับ ฝนเขาสิเบิดหรือคือฝนมาเนี่ยฝนหมดแล้วไปทางอื่นแล้วพี่น้องฝนมานี่ ไปทางอื่นแล้วฝนเดี๋ยวนี้ ครับ มื้อนี้ทีมงานเฮาเล่นอยู่ปอกุ้งเผาด้วยพี่น้องเด้อวันนี้เล่นอยู่ปอกุ้งเผานะครับวันนี้ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์เรานะครับ พอผักกันย่างตะเก็บทำความสะอาด ด้านหน้าแล้วก็เทปูนเทคอนกรีตพี่น้องเทเทคอนกรีต นะครับ ประตูต่างๆกันแล้วหมดแล้วครับผมประตูหน้าต่างคือเสร็จหมดแล้วนะครับ โอ้มากตาไฟแล้วไฟงามไรพี่น้อง สวยงามมากสวยงามมาก หลังคาเป็นหลังคาไล่ใหม่พี่น้องเป็นแบบว่ากันสนวนความร้อนครับผมแล้วก็กัน ซับเสียงไว้ในตัวเลยนะครับ เวลายามฝนตกจะบดังแห้งครับผมเพราะซับเสียงในตัวเลยครับพี่น้อง บ่บ่ฮ้อนเนาะโอเคอยู่บ่บ่ค่อยเอาซ้ำมันปานใด
อ๋อเนี่ยอยู่กูอยู่ตึ้ง
แม่นแต่เอาได้ผู้เพิ่ง <laughs> แต่ใครก็บ่มีแนวเนาะ นะครับ โอ้ลายไม้พี่น้องนะหรูหรามากครับผมลายไม้เสร็จหมดแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เออ ปากไปไหน
โอ้สร้างทดสอบไฟบ้างนะ
ฮอนฮอนฮอน
ไฟหรูหรามากนะครับผม ก็คืองานไฟไหม
ตอนตอนเราตีสู้
ใช่ เราเราไปใส่โอ้ใส่
รวม ต้องรวมพอ ห่วย ไม่ใช่เกือบข้างทางคนเรียน ลูก
กำลังเช็คระบบไฟครับพี่น้องตอนนี้คือโอเคนะครับหลอดได้บอกกันเดี๋ยวเปลี่ยนไปครับผม
ยังไงก็ไม่ต้อง
บ้านไฟหลอดนี้ เอามา ไฟ
มันจุกอะไรกัน
โอเคครับพี่น้องประมาณนี้ครับผม
กับผมว่าถึงที่
โอเคมากแล้วครับผม ครับ ทดสอบไฟพี่น้อง ครับพี่น้องวันนี้กติขอประมาณนี้ครับผมขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เขามาติดตามรับชม ช่างน้อยพาเพลินนะครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วพี่น้องนะครับเนาะ ตัวท้ายนี้ขอ เข้ามาโชคดีมีชัยและร่ำรวยสวัสดีครับ